นี่ครับเรามาพามา รีวิวห้องพัก โอ้โหเป็นไง The Mangrove มาดูว่าเป็นยังไงห้องพักอ่ะดูสิ โป๊ะ เข้ามาปุ๊บ โอ้โหเป็นไง มีไฟมีเชือกมีอะไรอยู่ตรงนี้ขวาหรือซ้ายก่อนดี อ่านี่โอ้มีตู้นี่ด้วย อะไรนะ อ่าที่ว่าเก็บเอาไว้เก็บเงินเก็บอะไรอะ เออเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละตู้เซฟ เฮ้ยกระเป๋านี้สวยมากเลย นี่มาใส่เลยถือเลย เขาไม่ได้แจกใช่ไหม อืมเอาไว้ สะพายของออกนอกห้องหรอมั้งครับ ไดร์เป่าผมร่มสองอัน มีร่มด้วยสองอันอันนี้ร่มยาวแล้วก็รองเท้าแตะสองอัน ไม้แขวนเสื้อ ถังขยะ เอาไปดูห้องน้ำก่อนเอ้ยแวบนิดนึง ดูห้องน้ำก่อน อายา โอ้ไม่ได้เอากล้องมาเสียดายเลย อืม นี่ไง อือหือแจ่ม ข้ามมาฝั่งนี้โอ้ยมีตะเกียงด้วยเพิ่งสังเกตเห็น โอ้ยกลับไปเอากล้องได้ไหมเนี่ย อืมห้องน้ำหอม เปิดได้ด้วย อ๋อยา เปิดมาก็เป็นจากุซซี่อยู่นี่ เดี๋ยวนี้เรียกจากุซซี่ไหมเนี่ย โอ้ย บันไดลงมาทางนี้เป็นด้านหน้าเอาไว้นั่งพัก โอ้โห ไม่ธรรมดานี่ แบบ please lock ด้วยเดี๋ยวรอว่าจะได้ล็อกไว้ไง เดี๋ยวจะมาอาบน้ำละ คิดว่านอนคิดว่ายังไม่ได้นอนเลย โอ้ ก็มาดูห้องนอน อายา อือหือ ทีวี ฟุบ อือหือเป็นไง โอ้โห ม่านสวย บนก็สวย โอ้ยมุ้งก็สวย โอ้ยมีบ้านแบบนี้แค่เนี้ยบ้านประมาณเนี้ยหลังนึง โอ้ยตกแต่งเพิ่งเห็นด้วย สวยมากเลยอ่ะคือแบบคิดได้ไง เฮ้ย เจอดาราคนหล่ออยู่ตรงนู้นด้วยอืม เฮ้ย โอ้โห นี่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  เจอคำนี้ไปประโยคนี้ไปเป็นไง โอ้ ต้องถามผู้ชมเลยล่ะครับว่า แปลว่าอะไร ภาษาอังกฤษเราไม่นี่ โอ้ย เฮ้ย เจออีกแล้ว ประมาณนี้นะครับ นี่โทรศัพท์กด โอ้โห แจ่ม ไปแล้วครับขอตัวอาบน้ำก่อน อันนี้ก็คือด้านนอกที่ว่าเมื่อกี้ อ๋อ โหเสื่อสวยมากเลย สั่งทำมั้งเนี่ย เป็นเสื่อนะ นี่เป็นเสื่อนะครับเนี่ย ไม่ใช่ผ้าปูที่นอนนะ เสื่อ วันนี้ยืดได้ด้วยอีกด้วยใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาลองยืดดู ไปแล้วครับ ไปจริงๆแล้วครับ